เอาพี่นางเฮ็ดหยังนั่นกวาด มามาข่อยกวาดเองข่อยสิซอยกวาด เอา ข่อยซอยก็ได้ได้ มาข่อยข่อยกวาดเองไป เจ้า อิหยังวะ เอา คือเป็นจังสิ เครียดหยังให้กูอีกเนาะ ก็เฮ็ดอยู่ได้ล่ะเห็นเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำอยู่ได้นี่ เป็นหยังอีกเนาะมื้อนี้ เอ้าพี่นางจะลงหญ้าบ่จะเอาเอาหุ่นให้มันบ่ เดี๋ยวข่อยเฮ็ดซอยนะ เดี๋ยวใช้หญ้าบ่หญ้าบ่นี่ เอ้า เป็นหยังอีก มื้อนี้ก็บ่เว้านำกูบ่คำด้วยวะ กูเฮ็ดหยังผิดอีกวะ บ่นะกูบ่ทันได้เว้านำลาวอยู่กำลังมาเว้าโอ้เทื่อสอง กูเฮ็ดหยังผิดอีกวะ กูก็บ่ฮู้โตเลย เอาพี่นางจะสิเมียนไหมบ่บางนี้จะสิเมียนสวนไหมแม่นบ่ มามาข่อยสิซอยมา เอา รอบที่สาม บ่ทันเว้าอีก บ่ได้ดอกเครียดให้กูแท้ๆ แบบนี้กูต้องไปบอกอ้าย ต้องไปบอกเราให้เราเคลียร์ อ้าย
เอ้า นี่หยังล่ะอีนี่
พี่นางแล้วมันหยังดอก
เป็นหยังอีก
เราเครียดในข่อยแท้ๆเลย
เครียดอีหยัง
บ่เว้านำข่อยพ่อคำข่อยเว้าหยังนำก็บ่เว้านำข่อยเลยหมดมื้อ
เอ้า ก็เป็นแนวนี้บาดนี้
ก็นั่นติล่ะข่อยจังมาหาเจ้านี่ เจ้าไปเคลียร์ให้ข่อยเลยเจ้าเครียดอีหยังข่อยข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังในมื้อนี้ ตื่นขึ้นมาข่อยก็เฮ็ดเวียกซอยเลานี่ข่อยสิไปสวนเลาทุกอย่างถามหยังก็บ่ปากบ่เว้า เครียดแบบนี้ เครียดข่อยคักๆพุ่นอยู่หน้าเฮือนพุ่น
ไป อยู่หม้องใดล่ะ ไป
ไป
เฒ่า จะเป็นอิหยังเจ้าคือบ่เว้ากับนางอ้อย
เจ้าเครียดอีหยังให้ข่อยพี่นาง
เออ เจ้าเครียดอีหยังเจ้าบ่แม่นเด็กน้อยเด้พอสิมา หน้าบูดหน้างอบ่ปากบ่ติ่งบ่อันนี้พ่อเม็ด
เออ ทำหยังก็บ่ปากเว้ยจะเครียดหยัง
เออน้องมาอยู่นำดีเด้อตัวมันเฮ็ดอีหยังซอยอันนั้นอันนี้ซอย เจ้าก็โพดโพแฮงเนาะ เว้านำมันแหน่ก็ได้ตัว
โอ้ยยังบอกว่าคนปวดขันแล้วตอนนั่งวันนี้อยู่ มันนั่งเมานั่งเออมาหุ่นเนาะ มันคนปวดเก่าปวดเก่าไม่อยากเว่าน้ำคน
นั่น ฮู้แล้วบ่บาดนี้
ลาวปวดแข้ว
เออ ลาวปวดแข้ว
ข้อยก็ว่าอยู่ ปกติมันด่าข้อยแล้วเด้นี่
เขาปวดแข้วกันยังสิไปคุมว่าเขาบ่เว้านำ อีผีบ้านี่ก็ได้ โอ้ย โพโพด